สิ่งดีๆที่จะเกิดกับคุณในช่วง 3 วันนี้นะคะ คืออะไรบ้างนะคะ ถ้าคุณผ่านมาเจอคลิปนี้นะ พลังงานนะ อาจจะเป็นของคุณก็ได้นะคะ ท่านใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวแบบเจาะจงนะ คลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ค่ะ ตอนนี้มีคิว ด่วนว่างอยู่ 2 คิวนะคะ สิ่งดีๆนะคะ ที่คุณจะได้รับในช่วง 3 วันนี้นะคะ เป็นอะไรบ้าง โอ้ พูดถึง อาจจะมีการเดินทางนะ หรือ การขยับขยายของในเรื่องสายงานก็ได้ การขยายสาขาได้นะ หรือว่าโชคนะคะ หรือว่าโอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามาในช่วงนี้นะ อาจจะมีคนเนี่ยเขามามอบโอกาสให้กับคุณนะคะ เอาโอกาสนั้นมาให้กับคุณ โอ้ไพ่ดีมาก มองว่าในช่วง 3 วันนี้คุณจะ มีความสุขหรือมีความรู้สึกเหมือนแบบมีความมั่นคงกับชีวิตมากขึ้นนะคะ อาจจะได้รับของขวัญหรืออะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกแบบ อิ่มเอมใจอะแล้วมันทำให้คุณรู้สึกมีความมั่นใจ ในสิ่งนั้นนะคะ โอ้ ดวงชะตาเปลี่ยนแล้วล่ะค่ะ คนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง 3 วันนี้นะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน การเงินนะ แล้วก็พลังงานดีๆอะไรต่างๆ ให้สังเกตดีๆนะคะ ว่าในช่วงนี้ มีสารอะไรจากจักรวาลที่เขาส่งมาให้คุณนะ ให้คุณลองสังเกตดีๆ สิ่งนั้นอาจจะเป็นโอกาสดีๆที่เขามามอบให้กับคุณก็ได้นะ โดยเฉพาะโอกาสในเรื่องการงาน พอการงานเสร็จมันจะ พัฒนาเป็นในเรื่องการเงินนะคะ ยังไงก็ enjoy นะคะ